สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือสวนโสมนะครับ มาดูความคืบหน้านะครับว่า เป็นยังไงบ้างที่เขาปลูกไว้เหมือนเดิมครับ โสมก็เหี่ยวแห้งแบบนี้นะครับ หน้าหนาว แบบนี้ไม่ตายนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพอหน้าร้อนก็จะ ผลิใบออกยอดใหม่ครับ นี่ครับเพื่อนๆโสมที่เขาปลูกไว้ กว่าจะได้หัว เป็นยาหรือว่า ปรุงใส่อาหารก็แบบนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนไม่เคยเห็นสวนโสมที่นี่ครับ ทำกันแบบนี้นะครับ เขาก็ใช้ไม้ ยิงตะปูยึดแบบนี้นะครับทำแบบแน่นหนาเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับก็เลยถ่ายบรรยากาศ ก็ยกล่องขึ้น แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพอหน้าร้อนก็ ผมจะพามาดูอีกรอบครับ หน้าร้อน จะมียอดอ่อนๆให้เห็นครับ โสมที่นี่ก็ประมาณสัก5 ปีนะครับ กว่าเขาจะเก็บผลผลิต ใช้เวลานานหน่อยครับ ก็ราคาคงจะแพงครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานาน นี่ครับบรรยากาศสวนโสมครับ ด้านบนก็ปกคลุมด้วยสแลมนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม มีเงินทองไหลมาเทมาครับ การงานการเงินเจริญก้าวหน้าครับ